สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำพริกกันค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ ง่ายแค่ไหนไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมจะต้องมีน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย กระเทียม มะนาว ปลาทูนึ่งหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็หอมแดง พริกและน้ำปลาค่ะ มาถึงขั้นตอนในการทำนะคะ อย่างแรกเราจะต้องทอดปลาทูก่อนนะคะ ก็เริ่มจากการใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมสามารถนำไปย่างก็ได้นะคะ ไม่นำมาทอดก็ได้ แต่นี้อาจจะยุ่งยากเล็กน้อยนะคะสำหรับการติดไฟเพื่อที่จะทอดปลาหนึ่งตัวนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย วันนี้นำมาทอดนะคะ ใส่ปลาทูลงไปนะคะ เราก็จะทอดกลับทั้งสองด้านแล้วให้ปลาทูสุกทั้งสองด้าน ทีนี้ก็สุกแล้วนะ เพราะว่านึ่งมาแล้ว แต่นี้เราต้องการสีและกลิ่นปลาทูนะคะ ก็เลย ต้องกลับแล้วเอามาทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับปลาทูอีกด้านแล้วนะคะ สังเกตดูว่าสีก็จะสีเหลืองสวยนะคะ ไม่เหมือนกับปลาทูนึ่งเมื่อสักครู่นะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาแกะเนื้อปลาทูกันนะคะ ถ้าร้อนแบบนี้คุณผู้ชมแกะไม่ได้แน่ๆนะคะ พักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคั่วพริกกันค่ะ ระหว่างที่เราพักปลาทูไว้ให้เย็นนะคะ เราก็จะมาคั่ว หอมแดงนะคะ กระเทียมค่ะ เราจะใช้กระเทียมเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็พริกนะคะ ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ ถ้าเกิด ไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเล็กน้อยก็พอนะคะ แต่ว่า อาหารไทยจริงๆก็ค่อนข้างจะรสจัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำแบบรสจัดแบบไทยดั้งเดิมเลยนะคะ การคั่วก็เช่นเดียวกันนะคะ จะไม่ใช้ไฟแรงมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เวลาในการคั่วสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้หอมแล้วก็สุกทั่วกันนะ น่าใช้เวลาสักสิบนาทีนะคะในการคั่วพริกกระเทียม เราแค่ใส่ลงไปแป๊บเดียวนะคะ ก็เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ แต่นี้เราต้องการผิวที่ ไหม้บ้างเล็กน้อยนะคะ เวลาเอาไปตำเนี่ยจะหอมมากทีเดียวค่ะ สำหรับหอมแดงนะคะ เราก็จะใช้หอมไทยนะคะ ไม่ใช้หอมแขกนะ เพราะว่าหอมไทยเนี่ยค่อนข้างจะรสชาติดีกว่านะคะ จะสังเกตได้ว่าก็คือเป็นหอมที่ลูกเล็กนะคะ แต่หอมที่ลูกใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าหอมแขกนะคะ ตอนนี้นะคะ พริกที่เราคั่วไว้ก็สีสวยหอมแล้วนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมก็จะต้องเอามาใส่ครกนะคะ ต้องตำขณะที่ยังร้อนแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ตำได้ง่ายนะคะ ตอนนี้ผักทุกอย่างนิ่มดีแล้ว แล้วก็ลงมือโขลกน้ำพริกกันเลยค่ะ อาจจะยังร้อนนะ เพราะฉะนั้นเวลาตำก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกอย่างค่อนข้างร้อน ตอนนี้ถ้ากระเด็นใส่นี่อาจจะมีบาดเจ็บได้นะคะ ค่อยๆตำนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้นะคะว่าการตำน้ำพริกของไทยเนี่ยเราจะไม่ถึงมีเครื่องปั่นนะคะ เราก็จะไม่ใช้เครื่องปั่นนะ เพราะว่า ถ้าเราไปปั่นเนี่ยมันจะละเอียดเกินไปนะคะ เราต้องการที่ยังเห็นชิ้นเนื้อของผักของปลาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการตำเนี่ยก็จะเป็นวิธีดั้งเดิมที่ดีที่สุดนะคะสำหรับการทำน้ำพริก สำหรับสูตรน้ำพริกปลาทูนะคะ ดั้งเดิมก็จะมีเครื่องแบบนี้นะคะ แต่ว่า คุณผู้ชมที่ชอบทานปลาร้าก็สามารถใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปด้วยได้นะคะ ก็ถือว่า เข้ากันได้ดีกับปลาทูเหมือนกันนะคะ กับน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตำพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแกะเนื้อปลาทูกันนะคะ วันนี้เราได้ปลาทูค่อนข้างตัวอ้วนเลยนะคะ ต้องทิ้งให้เย็นนะคะ ถ้าเกิดร้อนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็ไม่สามารถจะมาแกะมือแบบนี้ได้นะคะ ใส่ลงไปในครกนะคะ แล้วก็ต้องระวังก้างนะคะ เพราะว่าน้ำพริกเนี่ยเราสามารถทานได้ทั้งผักเลยนะคะ ทั้งพริกกระเทียมที่เราตำไว้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องระวังในการที่จะแกะ เนื้อเราไปนะคะ ไม่เอาก้าง สำหรับเวลากระดูกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดึงออกมาได้เลยนะคะ นี่ก็จะแกะง่ายเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ ก้างด้านข้างนะ ข้างตัวปลาเราก็ไม่เอานะคะ แกะออก สำหรับปลาทูอาจจะมีก้างเล็กๆนะคะ อยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้อง ดูให้ดีๆนะคะ อาจจะติดคอได้ถ้าเกิดไม่เช็คดีๆ ตอนนี้ก็ตรวจสอบแล้วนะคะ ผ่าน คิว ซี เรียบร้อยว่าไม่มีก้างแล้ว ก็ บีบเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ลงไปเลย ตอนนี้นะคะ เนื้อปลาเราก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตำเนื้อปลาให้เข้ากันกับพริกนะคะ นี่นะคะ เห็นก้างหนึ่งอัน อ่า หยิบออกสักนิดนึง โขลกเนื้อปลาให้เข้ากับพริกที่เราตำไว้นะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการปรุงนะคะ เริ่มจากใส่น้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าน้ำพริกปลาทูจะไม่หวานนำนะคะ จะเป็นรสเผ็ดเค็มเปรี้ยวนะคะ ตามด้วยมะนาวนะคะ เราก็โขลกน้ำพริกนะคะ ให้ผสมเข้ากันดี เราจะเติมน้ำต้มสุกลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้น้ำพริกของเราก็เข้ากันดีแล้ว เราก็ จะมาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะสำหรับปลาทูนะคะ เราจะรับประทานพร้อมกับผักต้มนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกปลาทูของเรานะคะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันเลย วันนี้เราตำค่อนข้างจะ แห้งนะคะ น้ำไม่เยอะนะคะ แต่ว่ารสชาติเข้มข้นนะคะ ส่วนมากคุณผู้ชมที่เห็นที่เขาขายกันทั่วไปนะคะจะใส่น้ำเยอะนะคะ แต่รสชาติจะไม่เข้มข้นเท่านี้แน่นอนนะคะ ต้องลองทำดูนะคะสำหรับน้ำพริก วันนี้เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับผักต้มนะคะ ก็จะมีมะระขี้นกนะคะ แล้วก็มีแตงกวา ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูของเรานะคะดูหน้าตาว่าน่ารับประทานหรือเปล่านะคะ อย่าลืมนะคะ เมนูอื่นๆ นอกจากน้ำพริกปลาทูก็มีนะคะ ดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ food travel dot ที วี นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ